สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอรองทรงต่ำเปิดข้างเล็กน้อยครับ หลายคนอาจจะฟังแล้วอาจจะแปลกๆใช่ไหมครับ ว่ารองทรงต่ำและเปิดข้างยังไง ก่อนอื่นเก็บผมด้านบนก่อนครับ เพื่อความสะดวกในการตัดนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยในการตัดผมรองทรงต่ำเนี่ยไม่จำเป็นต้องเก็บผมด้านบนก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนแรก ในแบบต้องการที่จะตัดผมรองทรงสูงครับ แต่ตอนหลังมาเปลี่ยนใจ มาลองดูกันครับว่า ตัดรองทรงต่ำและเปิดข้างทำอย่างไรนะครับ ผมก็ใช้วิธีการ ใช้หวีเล็กครับ ใช้หวีเล็กในการขึ้นกรอบทรง แต่บริเวณขมับเนี่ยหรือบริเวณ หางคิ้วให้มีความสูงของกรอบทรงด้านหน้าเนี่ย ความสูงประมาณหางคิ้วนะครับ หลังใบหู แล้วก็ด้านหลังใบหูจะมีความกว้างประมาณหนึ่งหน้าหวีเล็กตาม แนวทางของการใช้หวีในการขึ้นทรง นะครับ เพราะฉะนั้นรองทรงต่ำก็จะมีความกว้างประมาณหนึ่งหน้าหวีเล็กตามที่เราเคยเรียนมานะครับ เห็นไหมครับ มีความกว้างประมาณหนึ่งหน้าหวีเล็กเป็นกรอบทรงตามที่ชี้นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยผมก็จะเปิดขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับ บริเวณขมับ ถ้าเป็นรองทรงต่ำ แบบดั้งเดิมเนี่ยนะครับ เราก็จะโค้งตามนะครับ โค้งลงมานะครับ แต่วันนี้ด้านหน้าเราจะเปิดขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับ เทคนิคการใช้หวีเนี่ยเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ผมเองเนี่ยชอบ ใช้หวีในการตัดผม ช่างท่านใด ชอบเทคนิคการใช้หวีก็ยินดีนะครับ ยินดีที่จะ แบ่งปันประสบการณ์นะครับ ความสามารถในการใช้เครื่องมือหรือ ความชอบส่วนบุคคลของช่างแต่ละท่านเนี่ยแล้วแต่สไตล์ของแต่ละท่านเนี่ยเราก็ต้องไปหาตัวตนความเป็นช่างตัดผมเอาเองนะครับ ดีหรือไม่อย่างไรเนี่ยสุดท้ายอยู่ที่ความชอบของลูกค้าครับ ถ้าลูกค้าพอใจถือว่าเก่งแล้วครับ ใช้ได้แล้วครับ ก็เก็บรายละเอียดครับ เก็บรายละเอียดใช้ปลายหวีนะครับ เก็บรายละเอียด นะ จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยที่ผมตัดด้านหลังใบหูเนี่ย สันหวีเนี่ยผมจะวางไว้ที่ ตีนผมตลอดเวลานะครับ ด้านขวานะครับ เรียบร้อยครับ มาดูด้านซ้ายมือของลูกค้าครับ ผมก็ขึ้นกรอบทรงเห็นครับ ปลายหวีของผมเนี่ยวัดกรอบทรงเนี่ยประมาณหางคิ้วของลูกค้านะครับ ต้องขออภัยสำหรับช่างที่ถนัดมือขวานะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยถนัดมือซ้าย เพราะฉะนั้น ในการนำเสนอคลิปนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับช่างที่ถนัดมือซ้าย แต่ช่างที่ถนัดมือขวาก็ไม่ได้หมายความว่า ท่านดูไม่ได้นะครับ <laughs> ดูดูได้เลยครับ แล้วก็ท่านก็ไปกลับด้านเอาเองนะครับ ไปกลับด้านเอาเอง ผมเองเนี่ยก่อนที่ จะมานำเสนอเป็นคลิปเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ศึกษาเอาเองเนี่ย หาช่างที่ถนัดมือซ้ายยากมากเลยครับ หาช่างที่ถนัดมือซ้ายในการดูเป็นแนวทางเนี่ยยากมากนะครับ ด้านหลังใบหูฝั่งนี้ก็จะตัดลำบากสักนิดนึงนะครับ จะไม่ค่อยถนัดสำหรับมือใหม่สำหรับมือใหม่ในการใช้หวีครับ ผมจะทำช้าๆนะครับ เพื่อ ให้เป็นแนวทางสำหรับได้ ทำตามได้เลยนะครับ จะไม่ทำไวนะครับ จะไม่ตัดไว สังเกตที่ปลายหวีนะครับ ปลายหวีผมจะแตะบริเวณตีนผมนะครับ แล้วก็ที่ สะบัดแบตเตอรี่ขึ้นไปเนี่ย หวีก็จะวัดประมาณกรอบทรงที่ขึ้นไว้ตอนแรกนะครับ จะวัดที่กรอบทรงที่จะเอียงนะครับ เอียงองศาของหวีเนี่ยไว้ที่กรอบทรงที่เราขึ้นไว้ ในความกว้างของหนึ่งหน้าหวีเล็ก ตอนนี้ก็ยกลอยๆเพื่อเก็บขอบนะครับ เก็บขอบลบมุมนะฮะ ตักผมขึ้นมายกลอยๆแล้วก็เก็บนะครับ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็ใช้หวีเล็กนะครับ ตักขึ้นไปแล้วบิดขึ้นไปนะครับ ก็มีความกว้างเท่ากับด้านข้างเลยครับ คือหนึ่งหน้าหวีเล็ก ให้มีความสูงหรือ เอ่อบางท่านอาจจะใช้ บทสังเกตที่ใบหูด้านล่างของลูกค้าเนี่ย ให้มีความสูงอย่าให้เกินประมาณ อย่าให้เกินกลางใบหูครับ อย่าให้ถึงครึ่งใบหู หรือใช้ความกว้างของหวีเล็กเหมือนเดิมนะครับ ในการวัดกรอบทรง ก็จะตัดให้เป็นรูปตัว ยู ให้มาต่อเชื่อมกัน ตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้นตอนของการเก็บรายละเอียดครับ เก็บรายละเอียด เมื่อเราตัดผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการซอยผมด้านบนครับ หวีจัดทรงพรมน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการซอยผมด้านบน คลิปนี้ขออนุญาตไม่นำเสนอการซอยผมด้านบนนะครับ เนื่องจากว่าได้นำเสนอไปแล้วหลายคลิป ขอความกรุณาไปติดตามดูนะครับ ก็จะ ให้ดูจุดเริ่มต้นการซอยผมสักเล็กน้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ รองทรงต่ำนะครับ เปิดข้างเล็กน้อย ชอบช่วยไลค์ช่วยแชร์นะครับ ขอบคุณครับ